นิยายเสียงเรื่องขอแค่ได้รัก แต่งโดยกอใจ บทที่เจ็ด แค่รัก ตอน สองทับสอง กวินมาพักอยู่ที่คอนโดมิเนียมของอนัญญาได้กว่าสามสัปดาห์แล้ว จริงๆ ก่อนที่จะมากรุงเทพ เขาตั้งใจจะใช้เวลาหนึ่งเดือนที่มาขออาศัยอยู่กับเธอนี้ หาโอกาสสารภาพรักเธอให้ได้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่ดูเหมือนว่าโอกาสนั้นมันหาไม่ได้ง่ายๆเลย อย่างเช่นวันนี้ที่เขาอุตส่าห์รีบกลับมาเมื่อหมดคาบสอนกีตาร์ เพราะอยากจะมาชวนเธอไปดูหนัง เนื่องจากเป็นวันหยุดของเธอ แต่เขาก็ต้องผิดหวังเมื่อกลับมาพบกับห้องที่ว่างเปล่า ตลอดเวลาที่เขามาพักอยู่ที่นี่ เขาสังเกตเห็นว่าเธอมักทำตัวมีพิรุธดูลับๆล่อๆ พอถามเธอว่าจะออกไปไหน เธอก็ไม่ตอบ แถมยังทำท่าหลบๆซ่อนๆอีก เขาเคยลองแอบตามเธอจากห้องพักไปที่หน้าตึกคอนโดมิเนียม ทำให้รู้ว่าผู้ชายที่เขาเห็นเมื่อวันแรกที่มาถึงมาหาเธออีกแล้ว เขาสงสัยว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะเป็นแฟนใหม่ของเธอ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องปิดบังด้วย ชายหนุ่มนั่งเบื่อเบื่อเงาเงาอยู่คนเดียวในห้องได้สักพัก ก็ไปหยิบหนังสือแมกกาซีนที่วางอยู่ใต้ตู้วางโทรทัศน์ มาเปิดดูเล่นแก้เซ็ง เปิดไปเปิดมาก็ต้องสะดุดอยู่ที่หน้าบทสัมภาษณ์ของผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่ง แล้วเขาก็นึกออกว่าเคยเห็นผู้ชายคนนั้นที่ไหน ก็ในแมกกาซีนเล่มนี้นี่ไง เมื่ออ่านบทสัมภาษณ์เขาจึงรู้ว่าผู้ชายที่ไปมาหาสู่เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ของเขาบ่อยๆเป็นใคร แต่ที่ทำให้เขาต้องขมวดคิ้วอยู่ในตอนนี้ก็คือ ผู้ชายคนนี้มีครอบครัวแล้ว แล้วเขาจะมาเป็นแฟนใหม่ของอนัญญาได้อย่างไร หรือว่าเขาจะหย่าแล้ว กวินหงุดหงิดที่มีแต่คำถามแต่หาคำตอบไม่ได้ จึงเปิดคอมพิวเตอร์ที่เจ้าของห้องอนุญาตให้เขาใช้เพื่อหาข้อมูล เนื่องจากเขาได้ชื่อและนามสกุลของผู้ที่อยากรู้จักมาจากหนังสือแมกกาซีน การหาข้อมูลจึงไม่ยากนัก และแค่เพียงไม่นาน กวินก็ค้นเจอข่าวซุบซิบเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้นและภรรยาของเขา โดยหัวข้อข่าวเขียนว่า คู่รักไฮโซที่หวานแหววจนใครๆก็อิจฉา ตอนนี้เตียงหักเสียแล้ว แม้จะยังไม่ได้หย่า แต่ก็แยกกันอยู่ได้สักพักแล้ว เมื่ออ่านเนื้อในข่าวจบ ชายหนุ่มก็นั่งครุ่นคิดอยู่เป็นนาน จากนั้นก็จัดการปรับโซฟาเบดที่ตอนนี้อยู่ในสภาพเตียงให้กลับไปเป็นดังเดิม เดินไปที่ห้องน้ำ จัดการเอาแปรงสีฟันของเขา ซึ่งวางระเกะระกะอยู่นำไปวางคู่กับแปรงสีฟันของเจ้าของห้อง เปิดกระเป๋าเอาเสื้อผ้าออกมาแขวนในตู้เสื้อผ้าเธอให้หมด แล้วก็ลงไปนั่งยิ้มกลิ่มอยู่คนเดียวที่ล็อบบี้ของคอนโดมิเนียม มิตรขับรถพาอนัญญามาส่งที่คอนโดมิเนียมตามปกติ เขามักจะมารับเธอไปนั่งเล่นที่บ้านเขา หรือไม่ก็ไปรับประทานอาหาร และดูหนังตามร้านอาหารและโรงภาพยนตร์แถบชานเมือง โดยให้เหตุผลว่าในเมืองคนเยอะ กลัวจะเจอคนรู้จักเอาได้ จากนั้นก็พาเธอมาส่งในช่วงค่ำๆหรือดึกๆ อนัญญาก้าวลงจากรถหลังจากปฏิเสธไม่ให้เขาเดินไปส่งที่หน้าลิฟต์ โดยอ้างว่าดึกมากแล้ว แต่จริงๆคือกลัวจะบังเอิญเจอกับกวินเข้า แล้วก็ต้องดีใจที่ตัวเองรอบคอบ เพราะถ้าให้เขาเดินมาส่งก็ต้องเจอกันแน่ๆ เนื่องจากวันนี้เพื่อนหน้ากวนของเธอมานั่งทำหน้าแป้นแล้นรออยู่ที่ล็อบบี้ อ้าววินมานั่งทำอะไรตรงนี้ ก็รอเธอไง รอทำไม ก็บอกรหัสเปิดห้องไปแล้วไง ห้องพักของเธอใช้กลอนประตูแบบดิจิตอล ซึ่งสามารถเปิดได้ทั้งจากคีย์การ์ดและจากการกดรหัสผ่าน โดยปกติเธอจะให้กวินใช้คีย์การ์ดสำรองเวลามาพักด้วย แต่เนื่องจากตอนนี้คีย์การ์ดนั้นฮานายังไม่ได้นำมาคืน เธอจึงให้เขาใช้วิธีกดรหัสผ่านในการเปิดประตูเข้าห้องแทน ลืม เขาตอบสั้นๆ พลางลุกจากที่นั่งแล้วเอามือใหญ่ไปเขย่าหัวเธอเล่นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย โอ้ยวินนี่ชอบเล่นหัวซะจริง เดี๋ยวเล่นกลับเลยนี่ เธอทำท่าเอาเรื่อง เอาดิ ไม่ถือไม่ถือ เขาก้มหัวลงให้ หญิงสาวหมั่นไส้ขนาดหนัก จึงขยี้ผมหยักศกของเขาสะเละตุ้มเป๊ะ พร้อมกับหัวเราะด้วยความสะใจ ก่อนจะเดินเข้าลิฟต์ไปด้วยกัน อนัญญาไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ในสายตาของมิตรมาตลอดตั้งแต่ลงจากรถ จนกระทั่งเดินเข้าไปกับกวิน หนุ่มใหญ่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงไม่ยอมให้เขาเข้าไปนั่งเล่นในห้องพักเธอบ้าง ทั้งๆที่ก็เคยอนุญาตแล้ว แม้กระทั่งจะเข้าไปในตัวตึกคอนโดมิเนียมก็ไม่ให้ เธอมักจะอ้างโน่นอ้างนี่อยู่เสมอ เขาจึงต้องนั่งมองเธอจากในรถเพื่อรอให้เธอเดินเข้าลิฟต์ไปจนลับตาทุกครั้ง ก่อนจะถอยรถออก แต่วันนี้มีสิ่งผิดปกติที่ทำให้เขาต้องมองแล้วมองอีกผ่านกระจกใสของตึก ผู้ชายผิวขาวรูปร่างสูงเพรียวคนนั้นเป็นใคร ทำไมเหมือนมานั่งรอเธออยู่ที่ล็อบบี้ เขาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ที่ทำให้หนุ่มใหญ่ที่นั่งอยู่ในรถไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากก็คือ ท่าทีสนิทสนมเล่นหูเล่นหัวกันแบบนั้น เขาคือใคร กวินมาหาอนัญญาที่โรงแรมในเวลาที่เธอเลิกงานมาสองสามวันแล้ว โดยอ้างว่าจะมาเป็นสารถีขับรถให้เพื่อเป็นการตอบแทนที่เธอให้เขาอาศัยห้องอยู่ หญิงสาวไม่ได้อยากรับการตอบแทนนี้ ปฏิเสธเขาก็ยังมา วันนี้กะจะวิ่งหนีเขาก็ยังวิ่งตามมาทัน โอ้ยวินจะมาตอบแทนอะไรกันนักหนา เราไม่ได้อยากได้ เนื่องจากวิ่งมาไกลจนเหนื่อย เธอจึงต้องพูดไปหอบไป หลวงตาสอนไว้ว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น เราต้องตอบแทน แล้วนี่วิ่งหนีเราทำไมเนี่ย ขาก็สั้น ยังไงเราก็วิ่งตามทันอยู่แล้ว เขาพูดกวนๆ ไอ้บ้าวิน นี่นะเหรอจะตอบแทนบุญคุณ มาหาว่าเราขาสั้นเนี่ยนะ เธอพูดพลางทุบตีเขาสุดแรง แต่เขากลับไม่สะทกสะท้าน วันนี้ไปเยี่ยมแม่ของฝนกันนะ แม้เขาจะไม่ได้สนิทสนมกับจอมขวัญมากนัก แต่เมื่ออนัญญาเล่าว่าแม่ของเพื่อนรักของเธอเพิ่งผ่าตัดสมองไปได้ไม่นาน จึงอยากไปเยี่ยม ทำไมอยู่ดีๆจะต้องอยากไปเยี่ยมแม่ฝนด้วย ไม่ใช่ว่าสนิทกันสักหน่อย ไม่สนิทอะไร เพื่อนสนิทเธอก็เหมือนเพื่อนสนิทเรานั่นแหละ เขาตอบทันควัน เออเออไปก็ไป เราก็อยากไปเยี่ยมเหมือนกันแหละ งั้นเอากุญแจรถมา เดี๋ยวเราขับให้ เขาแบมือหรารอรับกุญแจรถ ไม่ต้องไม่ต้อง เราขับเองดีกว่า ขี้เกียจบอกทาง เธอปฏิเสธ แล้วกดปลดล็อกรถ จากนั้นก็ขึ้นไปนั่งด้านคนขับ พอเขาขึ้นนั่งด้านข้าง เธอก็ออกรถทันที โดยไม่เห็นว่ามีคนลอบมองอยู่ มิตรนั่งคอยอยู่ในรถได้สักพักแล้ว หนุ่มใหญ่เฝ้ามองดูอนัญญาและผู้ชายร่างสูงเพรียวคนนั้น ตั้งแต่เธอวิ่งมาจนกระทั่งเขาวิ่งตามมาทัน และไปขวางหน้าเธอไว้ได้ เขาเคยถามหญิงสาวหลายครั้งว่ามีใครที่สนิทสนมอยู่ที่คอนโดมิเนียมหรือเปล่า เธอก็ตอบตะกุกตะกักว่าไม่มี สงสัยจึงลองลอบสังเกตการณ์ก็เห็นชายหนุ่มน่ากวนคนนี้มาหาเธอที่โรงแรมหลายวันแล้ว วันนี้เคลียร์งานเสร็จเร็วจึงรีบมานั่งซุ่มดูอยู่ในรถ และขับตามทั้งคู่ไปห่างๆ ในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ อนัญญารู้สึกไม่ค่อยปลอดโปร่งโล่งใจเลย เธอเป็นคนไม่ชอบมีความลับ และเธอก็โกหกไม่เก่ง แต่การคบหากับมิตรเป็นเรื่องที่บอกใครไม่ได้ แม้แต่เพื่อนสนิทอย่างจอมขวัญก็ยังไม่ได้ล่วงรู้ ในขณะเดียวกัน เธอก็ไม่กล้าบอกมิตรเรื่องที่กวินมาขออาศัยอยู่ที่ห้อง เพราะไม่รู้จะตอบอย่างไร ถ้าเขาถามว่าทำไมถึงปฏิเสธไม่ให้เขาเข้าไปนั่งเล่นในห้อง แต่กลับให้เพื่อนผู้ชายโสดมานอนค้างอ้างแรมได้ แถมอยู่ด้วยกันสองต่อสองทุกคืนมาเกือบเดือนแล้ว แม้จะนอนกันคนละห้องก็เถอะ เธอรู้สึกว่าหนุ่มใหญ่เป็นคนขี้หึง เพราะสังเกตจากเวลาไปเที่ยวด้วยกัน ถ้าเขาเห็นผู้ชายคนไหนแอบมองหรือยิ้มให้เธอ เขาจะทำท่าฮึดฮัดทันที เธอกลัวว่าจะต้องทะเลาะกับเขาด้วยเรื่องนี้ จึงตัดสินใจไม่บอก ก็เลยต้องมาทนเครียดอยู่คนเดียว แต่เมื่อคิดได้ว่ากวินจะถึงกำหนดกลับบ้านต่างจังหวัดในอีกไม่กี่วันนี้แล้ว ก็รู้สึกสบายใจขึ้น เออ อีกไม่กี่วันเธอก็จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมวิน ดีเลย รีบๆกลับไปสักที ทำไมอยากให้เรารีบกลับนัก มีอะไรปิดบังเราอยู่หรือเปล่า กวินถามเสียงเรียบ ไม่มี เธอตอบเสียงสูง ไม่มีแล้วทำไมอยากให้เรารีบกลับ เขาถามหาเรื่องซะเลย ก็เธออยู่แล้ววุ่นวาย เดี๋ยวก็ลืมรหัสเข้าห้อง เดี๋ยวก็ให้พาไปโน่นไปนี่ แล้วยังเรื่องที่เอาเสื้อผ้ามาใส่ตู้เราเต็มไปหมดอีกล่ะ วางข้าวของไว้ซะอย่างกับจะอยู่ยาว จริงๆก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรนักหรอก ถ้าเธอไม่ห่วงว่ามิตรอาจจะมาเห็นเข้า หลังจากขับรถตามอยู่พักใหญ่ มิตรก็เริ่มตามไม่ทัน เพราะรถเธอผ่านไฟเหลืองไปอย่างฉิวเฉียด แต่เขากลับต้องมาติดไฟแดงอยู่คันหน้าสุด ร้อนใจจึงกดโทรศัพท์โทรหาเธอ เมื่อได้ยินเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์มือถือของอนัญญา กวินก็ถือวิสาสะล้วงมือไปในกระเป๋าสะพายใบใหญ่ของเธอ แล้วหยิบโทรศัพท์ที่ยังส่งเสียงเรียกไม่หยุด นำขึ้นมาจะกดรับสาย เจ้าของโทรศัพท์เห็นดังนั้น จึงรีบคว้าโทรศัพท์จากมือเขา แต่ก็โดนยื้อไว้จนเธอต้องจอดรถข้างทาง และพยายามจะแย่งคืนกลับมา ปากก็ร้องโวยวายไปด้วย ยื้อยุดกันอยู่อย่างนั้น จนโทรศัพท์หลุดมือหล่นไปที่พื้นรถ ตกใจก้มลงเก็บพร้อมกัน จึงทำให้หัวชนกันดังโป๊ก โอ้ยเจ็บนะวิน น้ำเสียงเธอเริ่มโกรธ ขอโทษครับที่รัก ขอโทษนะ โอ้โอ้เจ็บเหรอ มาผมเป่าให้นะ เพียง หายเจ็บไหมครับ อยู่ดีๆ กวินก็ทำน้ำเสียงอ่อนหวานใส่ โดยเปลี่ยนสรรพนามตัวเองเป็นผม แทนที่จะเป็นเราเหมือนปกติ แล้วยังมีหางเสียงว่าครับอีกด้วย แต่ที่แปลกที่สุดคือ เขานั่งพูดเฉยๆ ไม่ได้มีกิริยาใดๆเลย ยกเว้นก้มลงไปหยิบโทรศัพท์มือถือเธอ มาดูแวบหนึ่งแล้วก็คืนให้เท่านั้น บ้าหรือเปล่าวิน ผีเข้าเหรอ หญิงสาวสงสัย เออ เมื่อกี้หัวชนกันงงๆ เราพูดอะไรไปเหรอ เขาทำตีมืนซะงั้น เอ้า ออกรถสิอันนา จอดรออะไรเนี่ย แถมสั่งอีกแน่ อนัญญาขับรถออกแบบงงๆ โดยไม่รู้เลยว่ากวินได้กดรับสายโทรศัพท์ในช่วงชุลมุนตอนที่หัวเธอโขกกับเขาพอดีและกดวางทันทีหลังจากเขาพูดคำหวานประโยคนั้นจบลง มิตรได้ยินคำพูดเสียงอ่อนหวานของผู้ชายคนนั้นก็โกรธจนหน้ามืด ลมร้อนจากความหึงหวงตีขึ้นหน้าทำให้เขารีบเหยียบคันเร่งจนมิด แต่ก็ตามไม่ทัน กวินอาสาขับรถให้อนัญญาในขากลับจากบ้านจอมขวัญ เมื่อเลี้ยวรถเข้าคอนโดมิเนียมเขาก็กวาดตามองไปรอบๆอย่างที่เคยทำใน สองสาม วันที่ผ่านมา จนกระทั่งสายตาไปหยุดนิ่งอยู่ที่จุดจุดหนึ่งแล้วเขาก็ยิ้มบางๆที่มุมปาก ต่อเมื่อถอยรถเข้าซองในที่จอดประจำของหญิงสาวเสร็จแล้วเขาก็เอามือทั้งสองข้างจับไปที่ขาข้างขวาของตัวเองแล้วส่งเสียงร้องโอดโอย โอ้ย อ้าว เป็นอะไรเนี่ยไหวไหมวิน อนัญญากำลังจะลงจากรถเลยต้องหันกลับมาดู ก็รถในกรุงเทพมันติดเกินไปเราเกร็งขาจนเป็นตะคริวเลยเนี่ยมาช่วยพยุงหน่อยสิ อนัญญาทำตามคำขอของเขาทันทีเพราะเห็นว่ารถติดมากจริงๆเขาคงไม่เคยขับรถนานๆอย่างนี้เนื่องจากที่บ้านต่างจังหวัดเขาสามารถขับมอเตอร์ไซค์คันเก่งไปไหนต่อไหนได้สบายใจไม่เคยมีปัญหารถติด พอเธอเข้ามาใกล้กวินจึงได้ที เขาโอบไหล่เธอและจับมือเธอที่อยู่ตรงเอวเขาให้กระชับแน่นขึ้นโดยทำท่าให้เหมือนคนเดินกอดกันให้มากที่สุด จนไปถึงหน้าห้องพักก็ยังไม่ยอมปล่อย และทันทีที่หญิงสาวปล่อยมือจากเอวเขาเพื่อเอาคีย์การ์ดไปแตะที่เครื่องเซ็นเซอร์แล้วเปิดประตูห้องเข้าไป เขาก็ดึงเธอเข้ามาอยู่ในอ้อมอก แล้วก้มลงจูบที่ริมฝีปากเธอโดยไม่ให้ตั้งตัว เธอดิ้นขลุกขลักอยู่ในอกกว้างนั้นได้ไม่นานก็รู้สึกว่ามีคนมากระชากเขาออกไปสุดแรง มิตรนั่นเองหลังจากดึงกวินออกไปแล้วหนุ่มใหญ่ก็ยกกำปั้นแน่นหนักต่อยไปที่คางสีเขียวด้วยไรหนวดบางๆนั้นอย่างหนักหน่วง แต่หนุ่มหน้ากวนทรงตัวไว้ได้จึงสวนกลับโดยการเสยปลายคางแล้วตุ้ยท้องไปอีกสองที มิตรยันตัวไว้กับประตูห้องพักทำให้ประตูที่เปิดแง้มไว้อยู่แล้วถูกดันให้เปิดกว้างแล้วพวกเขาทั้งสองก็ตามกันไปชกต่อยกันต่อในห้อง อนัญญายืนตะลึงงันอยู่ชั่วครู่เพราะเกิดมาไม่เคยเจอผู้ชายต่อสู้กันต่อหน้าต่อตาแบบนี้มาก่อน ต่อเมื่อตั้งสติได้จึงร้องห้ามแต่ไม่มีใครฟังเธอจึงเอาตัวเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างผู้ชายตัวสูงทั้งสองคนนี้แล้วหลับตาปี โชคยังดีที่ผู้ชายทั้งคู่ง้างหมัดค้างไว้ทันไม่งั้นเธอคงโดนหมัดสอยซ้ายขวาน็อกแน่ๆหยุดสักทีทั้งสองคน เธอตะโกนออกมาสุดเสียง อะไรกันเนี่ยคุณ อยู่ดีๆมาต่อยผมทำไม คนเขาจะจู๋จีกัน กวินพูดใส่หน้ามิตร บ้าเหรอวิน พูดอะไรน่ะ อนัญญาตกใจ ไม่นึกว่าเพื่อนเก่าเพื่อนแก่จะพูดแบบนี้ อันนา นี่ใคร มิตรมองหน้ากวิน แต่ปากถามหญิงสาว พยายามควบคุมน้ำเสียงไม่ให้เกรี้ยวกราด เพื่อนอันนาเองค่ะ เธอตอบตะกุกตะกัก ไม่นึกว่าเรื่องจะเป็นถึงขนาดนี้ได้ เพื่อนอะไรอันนา ก็บอกเขาไปสิว่าเราเป็นผัวเมียกัน คุณให้ผมย้ายเข้ามาอยู่ด้วยตั้งสองสามอาทิตย์แล้ว ยังจะเรียกว่าเพื่อนอีกเหรอ กวินพูดตามบทที่ตนเองเตรียมไว้ วิน พูดจาเพ้อเจ้ออะไรน่ะ มันไม่จริงนะคะคุณมิตร เธอรีบปฏิเสธ ไม่จริงอะไร ไม่เชื่อก็ดูในห้องสิ ว่าผมมาอยู่จริงหรือเปล่า หนุ่มหน้ากวนท้า แน่ล่ะ ก็เขาจัดวางทุกอย่างไว้เรียบร้อย รอเวลานี้มาหลายวันแล้วนี่ มิตรมองไปที่ชั้นวางรองเท้า ก็เห็นมีรองเท้าผู้ชายวางอยู่อีกคู่ เดินก้าวยาวๆเข้าไปในห้องนอน เปิดตู้เสื้อผ้า ก็เห็นมีเสื้อยืดผู้ชายแขวนอยู่หลายตัว จึงเดินกลับออกมามองหน้าอนัญญา ซึ่งกำลังงงงานทำอะไรไม่ถูกอยู่ตอนนี้ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้หญิงหน้าซื่อๆอย่างคุณจะหลอกผมได้ พูดจบเขาก็หุนหันเดินออกไป อนัญญาพยายามฉุดแขนเขาไว้ แต่ก็โดนสะบัดออกอย่างแรงจนล้มไปนั่งบนพื้น กวินรีบเข้ามาช่วยพยุง แต่เธอกลับหันไปตบหน้าเขาทันที เพี้ย เธอทำอะไรของเธอนะวิน ทำแบบนี้ทำไม ดวงตาของหญิงสาวเป็นสีแดงจัด และแล้วน้ำตาก็ค่อยๆล้นเอ่อออกมา อันนา เธอกำลังคบหากับคนที่เขามีลูกมีเมียแล้วอยู่นะ เขาจับไหล่เธอไว้ทั้งสองข้าง อนัญญาสะบัดตัวออกแล้วนิ่งอึ้งไปนาน ไม่คิดว่าทั้งหมดที่กวินทำก็เพื่อให้มิตรเข้าใจผิด เพราะเห็นว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้ว แอบคบกันแบบนี้มันไม่ต่างอะไรกับเป็นเมียน้อยเขาเลยนะอันนา เขาพยายามพูดให้เธอได้คิด เราไม่ได้มีอะไรเกินเลยกับเขานะ จะเป็นเมียน้อยได้ยังไง เธอแหวเข้าใส่ ถึงไม่มีก็เถอะ แต่เขาก็ไม่ใช่คนตัวเปล่า คนอื่นเขาจะคิดยังไง ถ้ารู้เข้า เขาเริ่มเสียงแข็งขึ้น ก็ถึงต้องคบแบบแอบๆไม่ให้ใครรู้อยู่นี่ไง เธอเริ่มไม่พอใจที่เขามาก้าวก่าย ก็ถ้าต้องคบแบบแอบ แสดงว่ามันไม่ถูกต้อง ถ้ามันไม่ถูกต้องแล้วทำทำไม วิน เธอไม่เคยมีความรัก เธอไม่เข้าใจหรอกว่าการที่เราแอบรักใครสักคนมานาน แล้ววันหนึ่งเขาก็รักเราตอบมันมีความสุขมากแค่ไหน เราไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่า ขอแค่ได้รักเขาเท่านั้น เธอพูดเสียงอ่อนเพื่อขอความเห็นใจ ทำไมเราจะไม่เคยมีความรัก ทำไมเราจะไม่เข้าใจว่ามันมีความสุขมากแค่ไหน ถ้าคนที่เราแอบรักมานานเขารักเราตอบ แล้วเราก็เข้าใจคำว่าขอแค่ได้รักดี ทำไมจะไม่เข้าใจ ในเมื่อกวินมีความรู้สึกนี้ให้เธอมาโดยตลอด เขาแอบรักเธอมานานแสนนาน จนวันที่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้ว เขาก็ไม่ได้คิดจะเลิกรัก เขาเพียงขอแค่ได้รัก ขอแค่ได้เห็นเธอมีความสุข เขาก็พอใจแล้ว แต่ในวันนี้วันที่เห็นเธอเดินทางผิด เขาจึงต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อดึงเธอออกมา ถ้าแค่รักเฉยๆ มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะอันนา แต่นี่เธอกำลังคบหาเขาอยู่ เธอกำลังรอวันให้เขาเลิกกันใช่ไหม แต่เราไม่ได้เป็นต้นเหตุให้เขาเลิกกันนะวิน เขาจะเลิกกันอยู่แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปซะอีก แล้วคิดบ้างไหมว่าถ้าเธอไม่เข้าไปเขาอาจไม่เลิกกันก็ได้ เขาอาจเคลียร์กันได้ หรือถ้าเธอกับเขารักกันมากจริงๆ ก็ต้องรอได้สิ ไม่ใช่มาคบกันหลบๆซ่อนๆแบบนี้ ทำตัวอย่างนี้ถ้าไม่คิดถึงชื่อเสียงตัวเอง ก็น่าจะคิดถึงหน้าตาพ่อแม่บ้าง พวกเขาอุตส่าห์เลี้ยงดูมาอย่างดีเพื่ออะไร เพื่อให้คนอื่นมาตราหน้าเธอว่าเป็นเมียน้อยเมียเก็บเขางั้นเหรอ เขาพูดด้วยความเสียใจและผิดหวังกับการกระทำของหญิงสาวที่เขาแอบรักมาตลอดชีวิต อนัญญาเถียงไม่ออกจึงพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า เรารักเขานะวิน แล้วเขาก็รักเรา เธอก้มหน้าสะอื้นไห้ ความรักมันไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้คนทำผิดนะอันนา อนัญญารู้อยู่แก่ใจว่ากำลังทำอะไรอยู่ แต่ความสุขล้นปรี่ที่ได้อยู่ใกล้ๆเขา ทำให้เธอคิดเข้าข้างตัวเองตลอดเวลาว่าไม่ได้ทำอะไรผิด เขาจะเลิกกันอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีเธอเข้าไปอยู่ในชีวิตคู่ของเขาล่ะ เขาจะเคลียร์กันได้แบบที่กวินว่าไว้หรือไม่ และถ้าได้ ความฝันที่เธอจะได้คบหากับเขาแบบไม่ต้องปิดบังซ่อนเร้น ก็จะต้องสลายไปในพริบตา เธอยังทำใจรับมันไม่ได้จริงๆ และตอนนี้ที่รู้ว่า เขากำลังเข้าใจเธอผิดอยู่ ยังไงก็ต้องไปอธิบายให้ฟังก่อน เธอจึงพยายามดึงกุญแจรถจากมือกวิน แต่ไม่สำเร็จ ก็เลยวิ่งออกไปเพื่อเรียกแท็กซี่ กวินกำลังจะวิ่งตาม แต่หยุดยั้งไว้ เขามองตามเธอด้วยสายตาอันเจ็บปวด พยายามแล้วที่จะช่วยให้เธอหลุดออกมาจากความหลงผิดนั้น คิดว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุด เพราะรู้ว่าถ้าบอกเธอตรงๆ ให้หยุดคบหาผู้ชายที่ยังไม่ได้หย่าขาดจากภรรยาคนนั้น เธอคงไม่หยุด เพราะเธอก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจแล้วว่ากำลังทำผิดอยู่ ถึงได้หลบๆซ่อนๆแบบนั้น เขาหวังว่าวิธีนี้จะช่วยดึงเธอออกมาได้ แต่มันไม่ได้ผล เธอคงรักผู้ชายคนนั้นมากจริงๆ คิดแล้วก็เจ็บแปลบในหัวใจ เขาเดินออกมาจากคอนโดมิเนียมอย่างเหม่อลอย เดินเรื่อยเปื่อยอย่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งเหนื่อยล้า จึงรู้ตัวว่าเดินมาไกลโข เขาไม่อยากกลับไปที่คอนโดมิเนียมนั่นอีก จึงตัดสินใจไปขอค้างที่บ้านแถบชานเมืองของวรุษ โปรดติดตามตอนต่อไป สนใจสั่งซื้อนิยายของกอใจ หาซื้อได้ที่เว็บ เมป อีบุ๊ก ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ